อุตสาหกรรมยาสูบวิกฤตหนักร้องนายกเร่งปราบบุหรี่เถื่อน อุตสาหกรรมยาสูบวิกฤตหนักชาวไร่ยาสูบภาคเหนืออีสานร้องนายกเร่งปราบบุหรี่เถื่อนจี้รัฐจัดการบุหรี่เถื่อนภาคใต้ช่วยพยุงโควต้าปลูกยาสูบ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 67 อุตสาหกรรมยาสูบวิกฤตหนักภาคีชาวไร่ยาสูบพบบุหรี่เถื่อนระบาดในหลายจังหวัดอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนบั่นทอนกำลังใจเกษตรกรโดยเฉพาะในภาคเหนือที่ปลูกยาสูบพันธุ์เวอร์จิเนียที่ไม่เพียงบอบช้ำจากต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมากในฤดูกาลปลูกปัจจุบันกว่ากิโลกรัมละ 12.28 บาทยังต้องหวั่นใจว่าบุหรี่เถื่อนจะรุกหนักในตลาดประเทศไทยจนอาจถูกลดโควต้าปลูกยาสูบกระทบรายได้ชาวไร่ยาสูบกว่า 30,000 ครอบครัวชาวไร่ยาสูบรับทราบถึงปัญหาบุหรี่เถื่อนมานาน แต่ทราบเพียงว่ากระจุกตัวอยู่ในภาคใต้พื้นที่ที่มีชายแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเท่านั้น แต่ปัจจุบันสถานการณ์รุนแรงขึ้นมากกว่าที่ผ่านมา โดยนายกิติทัศน์ผาทองตัวแทนภาคีเครือข่ายชาวไร่ยาสูบแห่งประเทศไทยกล่าวว่าตนได้รับข่าวสารจากเครือข่ายชาวไร่ยาสูบในจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายและจังหวัดอุบลราชธานีว่ามีการพบเห็นบุหรี่ยี่ห้อที่ไม่คุ้นตาไม่มีสแตมป์สรรพสามิตไม่มีภาพคำเตือนวางขายอยู่ทั่วไปตามร้านค้าและตลาดนัดซึ่งเป็นสิ่งที่พบเห็นไม่บ่อยนักแต่ปัจจุบันมีจำนวนมากขึ้นอาจเป็นเพราะจังหวัดเหล่านี้มีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านเสี่ยงต่อการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายสร้างความหวั่นใจแก่ชาวไร่ยาสูบว่าบุหรี่เถื่อนได้แพร่กระจายเข้า มาในจังหวัดของตนแล้ว เชื่อว่าตอนนี้อาจมีจำนวนมากกว่า 22.3% ตามที่การยาสูบระบุไว้เพราะถูกพบมากขึ้นในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยไม่ใช่แค่ภาคใต้กรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นส่งผลกระทบต่อชาวไร่ยาสูบโดยตรงอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจึงขอให้นายกเร่งปราบบุหรี่เถื่อน ด้านนายพันทองลอยกุลนันท์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษีในฐานะโฆษกกรมศุลกากรเปิดเผยถึงแนวทางของกรมศุลกากรเพื่อป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าบุหรี่หรือบุหรี่เถื่อนและบุหรี่ไฟฟ้าว่าจากการดำเนินนโยบายตามคำสั่งของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลังรวมถึงข้อสั่งการของนายธีรัตน์ อัตนวานิชอธิบดีกรมศุลกากรในระยะสั้นกรมได้ปรับรูปแบบการป้องกันและปราบปรามโดยจะเน้นไปที่การหาข่าวการกระทำความผิดเน้นการจับกุมรายใหญ่เข้าตรวจค้นโกดังแหล่งเก็บบุหรี่เถื่อนหรือตรวจสอบ หารับส่งพัสดุที่มีความน่าสงสัยมากขึ้น ภาคีเครือข่ายชาวไร่ยาสูบจึงอยากร้องขอนายกรัฐบาลรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้กฎหมายปราบปรามเช่นสรรพสามิตศุลกากรตำรวจฝ่ายปกครองรวมทั้งทหารตามแนวชายแดนให้เร่งปราบปรามร้านค้ารายย่อยในพื้นที่ภาคใต้เพราะบุหรี่ของการยาสูบแทบจะขายไม่ได้เลยในภาคใต้เช่นพัทลุงสตูลสงขลานครศรีธรรมราชภูเก็ตและสืบสวนหาตัวการใหญ่เพื่อหยุดขบวนการลักลอบนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายข้ามชาติเหล่านี้ที่บั่นทอนความมั่นคงในอาชีพเกษตรยาสูบเร่งด่วนที่สุด